คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเด่น3ตัว4ตัวนะครับ พร้อม3ตัวโต๊ดนะครับ ในงวดวันที่22นะครับเมษายนพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับแอดมินก็ให้ไปนะครับเด่น1เด่น2เด่น3นะครับก็เข้าตัวเด่นทุกตัวเลยนะครับก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็โต๊ดด้วยนะครับ3 2 1นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเข้าอีกแล้วนะครับ10งวดซ้อนนะครับผม ครับผมเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขนะครับในงวดวันที่22นะครับแอดมินก็ได้มาแล้วนะครับตัวเลขแนวทางตำราสูตรเดินดีนะครับ ครับผมก่อนจะมารับชมตัวเลขนะครับก็มาดูผลงานนะครับว่าแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างหลุดตัวไหนบ้างนะครับในงวดวันที่19นะครับเมษายนที่ผ่านมานะครับผมก็มาตามชมกันเลยนะครับผม ครับผมนี่นะครับตัวเลขที่แอดมินให้ไปนะครับในงวดวันที่19นะครับ เลขในตารางมี8มี9มี1มี3มี4มี2นะครับให้เข้า1 3 2นะครับเลขในตารางนะครับนี่นะครับ เป็นตัวเด่นนะครับมันก็ไม่หลายคู่นะครับถ้าพี่น้องชื่นชอบ2นะครับก็เอา2ไปชื่นไปชมก็แค่5คู่นะครับสำหรับพี่น้องที่มั่นใจนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับ จะชอบ2ก็จะได้3 2นะครับนี่นะครับเข้านะครับ3 2ล่างนะครับ ก็แอดมินก็ไม่ได้ให้หมดทุกตัวนะครับพี่น้องก็ ถ้าพี่น้องชื่นชอบ1นะครับ ชื่นชอบ1ครับเจาะก็เจาะ ไปไม่ถึงนะครับถ้าสายวิ่งสายลูดก็เข้านะครับ ไปกลับ1331นะครับ สำหรับเด่น3นะครับฮอตมากนะครับ เจาะเข้านะครับ1331แล้วก็32นะครับ สำหรับงวดแนวทางนะครับ ในงวดวันที่19เมษายนที่ผ่านมานะครับ สำหรับ3ตัวนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ ก็ได้มี FC พี่น้องนะครับนี่นะครับ312นะครับเข้าโต๊ดนะครับ เลขที่ออกนะครับเลข6ตัวนะครับ533 231นะครับ เข้าโต๊ดนะครับนี่นะครับเข้าโต๊ด312นะครับเกียบเข้า ตัวตรงนะครับผมพี่น้อง ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ FC พี่น้องนะครับ ที่ มีโชคมีลาภนะครับผมนะครับก็คอมเมนต์นะครับมาทักทายมาพูดมาคุยกันก็ได้นะครับผมพี่น้องเนาะ เข้าหรือหลุดนะครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขนะครับก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาชมกันนะครับในงวดวันที่22นะครับตรงวันพฤหัสนะครับผม ครับผมตัวเลขนะครับแอดมินก็จะคัดลงนะครับ สูตรเดินดีนะครับตำราหวยลาวนะครับ นี่นะครับเป็นสูตรนี้นะครับ10งวดซ้อนแล้วนะครับผมก็มาลุ้นมาเชียร์กันต่อนะครับในงวดวันที่11นะครับแอดมินก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับมานำเสนอพี่น้องนะครับ สำหรับแนวทางนะครับแอดมินได้สูตรนี้มาตั้งแต่นะครับอายุ18ปีนะครับตอนนี้ก็จะ40แล้วนะครับเพิ่งได้มีโอกาสนะครับมาออกอากาศให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับผม สำหรับตัวนี้เป็นสคริปต์นะครับแอดมินจดไว้นะครับฉบับจริงก็กลัวมันขาดนะครับ มันก็เข้าดีนะครับผมพี่น้องสำหรับสูตรนี้นะครับ ไม่เข้า2ตัว ก็เข้า3นะครับผมพี่น้องนะครับ ก็นี่นะครับผมสำหรับ แนวทางนะครับ10งวดซ้อนนะครับล่าสุดให้เข้านะครับ2ตัวหน้า2ตัวหลังแล้วเข้าโต๊ดนะครับผมพี่น้อง วันที่8ก็ให้เข้า2ตัวบนกับ2ตัวล่างนะครับ ก็มาดูนะครับเลขวันนี้นะครับ เลขในตารางนะครับเลขในตารางก็จะมีเลข1นะครับ เลข3นะครับเลข5นะครับเลข9นะครับเลข7นะครับเลข2นะครับแอดมินก็จะทำไปตามสูตรตามตารางนะครับผมผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะครับผมพี่น้องเนาะชมเพื่อความลุ้นชมเพื่อความบันเทิงนะครับ เลขสูตร3ตัว4ตัวงวดนี้นะครับงวดวันที่22นะครับเลขเด่นนะครับมี1นะครับ มี3นะครับมี5นะครับเน้นรูดนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เด่น1นะครับ เด่น1อันนี้สำหรับสายวิ่งนะครับผมพี่น้องก็จะมี19 18 16 15 13 11 01 21 41 71นะครับ สำหรับ เด่น1นะครับ แอดมินก็จะเจาะให้นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับก็จะเป็น71นะครับ91นะครับ13นะครับ21นะครับ51นะครับ5คู่นะครับผมพี่น้อง5คู่เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดก็คงจะดีนะครับ ก็มาดูนะครับเด่น3นะครับก็จะมี93นะครับ83นะครับ63นะครับ53นะครับ32นะครับ33นะครับ03นะครับ43นะครับ53นะครับ73นะครับแอดมินก็จะติ๊กให้5คู่นะครับเจาะให้5คู่นะครับ ก็จะเป็น93นะครับ73 633นะครับ73นะครับ แล้วก็53นะครับ แล้วก็32นะครับ5คู่นะครับผม5คู่นะครับแอดมินก็จะติ๊กให้5คู่นะครับ สำหรับชุดเด่นนะครับ ครับผมก็มาดูนะครับเด่น5นะครับเด่น5สำหรับท่านที่ไม่ชอบ3ชอบถ้าชอบหมดก็ รูดหมดเลยนะครับผมถ้าชอบหมดก็จะมี55นะครับ15นะครับ35นะครับ45นะครับ65นะครับ595นะครับ85นะครับ75นะครับ05นะครับ25นะครับสำหรับสายรูดนะครับผมสำหรับคนงดเยอะนะครับก็จะมีเลขเด่นก็จะมี15นะครับ35นะครับ95นะครับ แล้วก็55นะครับ15 35 95นะครับแล้วก็05นะครับ5คู่เหมือนกันนะครับสำหรับชุดเด่น5นะครับผม ก็มาดูชุดเด่น3นะครับเลข3นะครับ ก็จะมี153นะครับ351นะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ3ตัวนะครับ สำหรับ4ตัวก็จะมีนะครับ7135นะครับ7351นะครับสำหรับชุด4ตัวนะครับ สำหรับชุดระวังเบิ้ลนะครับก็จะมี77 11 66 33นะครับแอดมินก็จะให้77 66 11แล้วก็33นะครับ3คู่นะครับผมพี่น้องระวังเบิ้ลนะครับ เผื่อมาเบิ้ลนะครับผม นี่นะครับสำหรับเลขที่ออกงวดที่แล้วนะครับ533231นะครับ เลขที่จับได้ตามตำรานะครับวันนี้153นะครับผม นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเด่น3ตัว4ตัวนะครับพร้อมชุด3ตัวโต๊ดนะครับในงวดวันที่22นะครับ เมษายนพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบนะครับก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้นะครับผม ครับผมแอดมินก็เอามานำเสนอนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแอดมินก็มานำแนะนำนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับชมเพื่อความสนุกนะครับว่าตัวเลขนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับจะเข้าอีกต่องวดหรือเปล่านะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดแอดมินก็ฝากกด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อจะได้มาทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับที่เข้ามากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความสุขโชคดีทุกท่านนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ